ชุบเขาด้วยนะ
ด่วนเลย
ชุบเขาด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
I'm เอา
จะพูดเสียงหวานได้ไหมครับ
ไม่ใช่ละ
เอา
ปาระเบิดแล้วใช้สลิงเนี่ย ดูเขาวิ่งชุบชับชุบชับชุบชับ
เจอแล้วแล้วพูด
ต้น
สวัสดีครับเปียโน
เขาตึงไหม
มีกำลังใจแล้ว
ดีค่ะเธอ มีกำลังใจซะด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ยังไม่เปิด ไม่ดีครับ ไม่ แต่ว่าออกง่ายอยู่นะ ไม่ไล่
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ออก ไม่
ครับ เพื่อนผมโดนแน่นอนเลย ผมปาระเบิดขึ้นไปช่วยแล้วกันเพื่อน
ช่วยได้โอ้ย เอาละสามเลย
ช่วยได้แค่เนี้ยหรอเพื่อน
นะครับ
พี่ เฮ้ยพี่แจ๊คโอ้โห
เดี๋ยวต้องยิงให้ถูก ปกป้องดีๆนะเนี่ย
ปกป้องดีๆปกป้องดีๆครับปกป้องเบอร์สี่นะ
คนก็ไม่เคยจะได้พี่
เออต้องปกป้องนะคะ
ผมมาสมทบได้ไหมเนี่ย
แบบหนูตัวเล็กบอบบางไงครับ
มาดิออกมาแล้วออกมาเลย
แบบ
ได้ตรงนั้นยิงไป
อยากหาคนปกป้อง
อย่างเอาอะโอ้โห
อยากเอา
ก็ตึงขนาดนี้เลยเหรอพี่
เจอคนตึง เจอคนตึงแล้ว
ที่ว่าจะเจอของดีแล้ววะเนี่ย
นี่ เจ๊เจอของดิ
เราเจอแบบ secret แล้วอะ
เลย
อืมซีเข็ดแปลว่าอะไรวะ
สีเกตซะด้วย
แล้วผมไม่มีไอ้นี่เลยเครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอ่ะ
အော် ဘယ်လိုရောက်တာပေါ့နောက်တိုင်းပါ ပေါ့။
เฮ้ย อย่าไปเขา
โอ้ยยังไม่จะคิวเลย
ยังไม่ได้ skill เสียงแบบสิ้นหวังมากอ่ะ คือแบบไม่ได้
จาน
skill
เอาเอาดิ
ไม่ได้คิวเลย เดี๋ยวเก็บสกุลสกุล
สวยครับสวย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
เปียโนครับ โปรดำจะตุยแล้วครับ
อ้าวเอ้าแล้วโพดำเป็นล่วงอะไรตรงนั้นนะ อายเขาไหมเนี่ย
ตายสิโอ้โหพูดได้
ลูกตาโมแล้ว
นี่
กับเธอ
เอา ติ่มตุ่มนี้กูรั่วเลย
อยู่เบอร์สี่เล่น ไม่ใช่ละใช้สลิงปาระเบิดแล้วใช้สลิงเนี่ย
เอาทำไมตายอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ปาระเบิดขึ้นฟ้าแล้วใช้สลิงอะพี่พี่ทำได้ไหม
โอ้โหทำยังไงก่อนครับเห็นแต่ John Smith ทำได้คนเดียว
เขาก็ทำเป็นนะเธอ
เออว่ะเดี๋ยวการเล่นมันเลย
ไม่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แล้ว
เขาก็ทำเป็นนะคะ
เบอร์สามจะดูเบอร์สี่ก่อนไหมหรือจะให้ผมเรียก <laughs> ผมรออยู่ที่เสานะ
ผมขอดู
โอ้โหแม่งยังตึงเลยโอ้
โอเค ผมรอที่เสา
สี่ทีแล้วอะ
ถ้าพร้อมบอกมา
อึ้งตอนนี้ว่าโยนระเบิดแล้วใช้สลิงจริงโอ้พยายามฝึกกันนะแต่ก็
I'm recalled.
ไม่ได้
เออเอออาอยู่
โดนระเบิดตัวเองตายเนี่ยเขาชกผมแล้วเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวดูสเต็ปเขา
Thanks.
อ๋อ
หน่อย
อย่า อย่าเย็นพี่ จบเลยที่พูดว่า
สภาพโอ้โห เขายิงมันสิบยี่สิบคิวไอ้นี่ยังไม่ได้สักคิวเลยเดินทั่วเว้นเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ฮัลโหลเล่นอะไร
เออมีผมได้ปะ ผมบอกว่าอะไรนะหนูก็ทำได้ ผมฝึก
หนูก็ทำได้ใช่ครับ
ห้าวันแล้ว
พี่ก็ทำได้เหมือนกันครับเอ้ยผมก็ทำได้เหมือนกันครับ
ภาษีนะเมื่อกี้ ใช่ครับ
สัก สามเดือนเนี้ย
สามเดือน
อืม หมดเบนซ์พอดีอ่ะไม่ทันได้เล่น
แต่เรียนหมดเวร
แล้วอยู่ไหนอะนาย
แปลงร่างแล้ว
โอ้ยหูตกใจจริงแย่ละทีนี้
โอ้โดนรับ
หืม
ชุบตัวเลยชุบตัวเลย
ชุบเขาด้วยนะ
ชุบเขาด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
I'm recalling a teammate.
เขา
เฮ้ยจะพูดเสียงหวานได้ไหมครับ
Thanks.
ได้ได้แล้วบอทบอทตัวหนึ่ง
เดินถอดแก้ผ้าอยู่นี่
ครับ
ผมผมเนี่ย พลาดเลยเขา
เป็น
เขาไปยิงเรา เขาไม่กลัวเลยเหรอ
ได้ โอ้
อายอายผู้หญิงไหมเนี่ยเรา เขาคิวไปขนาดนั้น
เปียโนครับเปียโนบ้านนี้เลยครับพี่
สวัสดีครับพี่ เรียกพี่เหรอ
Help!
โอ้โหโอ้โห เพิ่งลงมาแบบแบบล่วงซะละ อืม
โอ้โห
หลังยิงว่ะพี่ชิบโอ้เอ้า
โอ้หลัง
เหมือนยิง
โอ้หลัง
ตาดูไปสิอ่ะ
จับตาด้วยสิ
ที่ดูอ่ะเบอร์ซี่คิวจนแบบแพ้ท่านหนึ่งเหลือแบบเหลือเฟือ
เด่นจัดเลยอะ เสียชื่อโพดำโพแดงไหมนี่ ดูเขาวิ่งชิบชับชิบชับชิบชับเหมือนไอดอลผมเลยว่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องพูด เอาตัวละตัวละไอ้เหี้ย
ทีมเมอร์เนี่ยผมชอบเลยใครสักคนได้แหละ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่
ให้ผู้หญิงเล่นจริงปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงจริงไหมครับ
เป็นผู้หญิงจริงๆค่ะ
เป็นผู้หญิงจริงๆค่ะ
โอ้ย
เสียงแปลกๆนะพี่
โอ๊ย
เสียงแปลกนะ
ฮะ แปลกยังไงเหรอคะ
แต่ยังไงเหรอคะ
เหมือนเอามือถือเครื่องมันเปิดคลิปเสียงไว้อะ
ไม่ใช่นะคะ
จะได้ลำบากขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะโห
นั่นก็ไม่ใช่
อย่าเพิ่งซ้ำนะอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
เออเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
นี่รังแกอีกแล้ว
ไม่ซ้ำไม่ซ้
รังแกเขามากเลยนี่นี่ดูก็ใช้ดูก็ใช้ นี่ใช้ดิ
ำโอ้กว่าผมกว่าผมจะได้สักคิว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์
โอ้ ผมจะได้สองคิวพี่ตั๊ก
สามคิวอ่ะ
อายก็ไม่ล่ะ จริงจังเลยครับโอ้โห แล้วเข้าถูกปีด้วยเนี่ย โปรไฟล์ที่แบบโอ้โหเลย
เดี๋ยวเธอพูดว่าเรามีทำช่องได้นะเธอ ใช่เราเรามีทำช่อง TikTok เลยนะเธอ
John Smith อ่ะไม่ต้อง
เธอเราฝากช่อง TikTok ได้ไหมอ่ะ
ก็ John Smith เนี่ย
ได้ฮะ
ได้พี่ John Smith ใช่ไหม
โอ้โห
ในสเต็ปการเล่นอ่ะ
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะพี่
เออจะซ้ำอ่ะ
John Smith ปะเนี่ย เห็นไหม John Smith เห็นไหม โอ้โหรู้
เออพี่ต้า
ครับสวัสดีครั่
ว่าอยู เสียงกีตาร์เลย
บ
ผมก็ว่าอยู่ทำไมได้ตึงขนาดนี้ผมก็ว่าดู
โปรไฟล์ได้ผมโปรไฟล์คุ้นๆดูบ่อย
ปาระเบิดแล้วดึงสลิงอ่ะโอ้โหพี่ต้าทำได้คนเดียวนะ
เฮ้ยไม่จริงน้องคนอื่นทำได้เยอะแยะ
โอ้โหเอา
เออเรียบร้อยโอ้ยเกินปุย
ดีใจมากเลย ครับผม
ดีใจมากเลยได้เล่นกับพี่เนี่ยครับ
โอ้ยินดีเหมือนกันครับขอบคุณมากเลยนะเพื่อนสนุกมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่จำกันได้นะเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้อีกหนึ่ง อี พี ละ